สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนอันเป็นที่ฮักและเคารพคิดฮอดเด้อ มากินข้าวนำกันเด้อมื้อนี้ มื้อนี้มีหมกกบ โอ้ย อยากหลายมื้อแล้ว อันไทบ้านเขาเจ้าไปไต่มาแล้วเพิ่นหมก เห็นเพิ่นเอาใบตองก็เลยว่า จองแหน่เด้อหมกกบ ไปญาดนำเพิ่นมา กับป่นปลาทูใส่บักพริกหยวก ส้มผักเสี้ยน ข้าวบ่ายโบก ไข่ต้ม มากินนำกันครับ กินแซ่บนอนหลับก็แม่นพ่อใหญ่เผิ่งนี่ล่ะ ก่อนสิกินก็ตามธรรมเนียม น้ำผักผลไม้ปั่นรวมกัน หลายอย่างมื้อนี้ หัวสิงไคก็มี <laughs> ใบบักนาว ใบบักกูด ยอดบักอึ บักเขือเทศ บักโม บักอิหยังเนาะเนี่ย ใบกัน มะเขือกะปั่น ใบกะเดา ใบตดหมา <laughs> ผักอีเลิศ ขิงกระชาย ปั่นโฮมกันเบิด ขี้คร้านยำ <coughs> หน่วยทำความสะอาด เคยฟังคุณหมอเพิ่นรายการหนึ่งเพิ่นเว้าดีดี เพิ่นว่า ให้กินผักหยังก็ได้ ผักบ้านเฮาผักหยังก็ได้ ผักใบเขียวใบหยังกินให้มันได้ส่ำนี่ อัดลงไปก่อนกินข้าวนะ ของลำไส้นะ ก็เลยเฮ็ดนำเพิ่นมาเรื่อยๆ หลายปีแล้วล่ะ อยากให้พี่น้องเฮ็ดลองเบิ่งอยู่ <laughs> หมกกบ หมกกบ โอ้ย หมกกบ น้องเอ้ย กบเขาเจ้าไปไต่นี่ นี่ นี่ อันบ่ได้ไปหาไต่นำเขานี่ อย่ามาวน แมงวัน นี่เฮ้ย ว่าบ่ฟังความ อันนี้แจ่วพริกหยวกใส่ปลาทู กระดูก มันก้อนหินมันกัน ดูกกบ หมกกบนี่แม่ จ้ำน้ำมาแล้วหมกกบ ส้มผักเสี้ยน โอ้ หมกกบนี่เนาะ ถ้ามันมีเธอนั่งอยู่ข้างๆ ก็สิถามอยู่ดอก เธอ สิว่าอยู่ เธอกับหมกกบนี่ ฉันว่าจักอันใดแซ่บกว่ากันสิว่า <laughs> บังเอิญเธอผมบ่มี <coughs> ก็เลยสิถามเจ้าของว่า ผู้ฮ้ายปานนั้นติ คือบ่มีผู้มาอยู่นำ อันนี้ก็ประจักษ์แก่สายตาแล้ว ม่วงยัดโบก ดอกแคเด้ ลวกดอกแค มาป่นปลาทูใส่พริกหยวกมันก็สุดเท่านั้นแล้วเนาะ แนวลืมบ่ได้นะพี่น้อง <coughs> กิจวัตรตื่นขึ้น <coughs> กินน้ำธรรมดา น้ำนี่จักแก้วสองแก้ว แล้วก็ไปแล่นออกกำลังกาย ตอนนี้อย่าลืมเป็นอันขาด สูตรเด็ดเลย แล่นออกกำลังกายนี่อย่าให้มันหลุด อย่าให้มันขาด 3 กิโล 4 กิโล มื้อเช้าแล่นประมาณ 3 โลกว่าอยู่ แล่นมานี่จั่งมานึ่งข้าว ไอ้เผิ่ง ของมักนี่ หมูหูนึ่ง โอ้ หมูนึ่ง หมู นึ่งหมูหู นึ่งหูหมู ของมัก ของมัก กินข้าวมื้อสองคาบ ก่อนสิหิวแฮงยามมื้อเช้า กินเช้ากับเที่ยง ยามมื้อแลงบ่กิน หลายปีแล้ว เกือบ 10 ปีแล้ว เซากินข้าวแลงมัน มา มันได้เวลาแล้ว <coughs> อาหารตามฤดูกาล ม่วงเงินโบก โอ้ย <coughs> คันมีหมู่อยู่ทางยุโรปสิส่งไปให้มันกินอยู่ดอก <coughs> หมู่ผู้ชายก็ได้ หมู่ผู้หญิงก็ดี บังเอิญเจ้าของเป็นคนภาคอีสาน บ่มีหมู่ทางพุ้น ย้านเขาเจ้าบ่ได้กินนะ มันแซ่บแหม มะม่วงบ้านใหญ่ไม้โบก แซ่บอีหลีเด้ พุ้นน่ะ ขนาดใบโบกนี่ ใบเธอสิส่ำนะ <laughs> มะม่วง <coughs> จักสิเว้าความใด เบิดคำสิเว้า